อ่าเป็นไงบ้างครับทั้งคู่กับแชมป์ครั้งแรกในนามทีมชุดใหญ่เลยยูฟ่า
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆค่ะที่ได้แบบว่าติดทีมชาติครั้งแรกแล้วเป็น แมตช์ที่ เปลี่ยนตำแหน่งเล่นด้วยค่ะ มันก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็กดดันด้วยค่ะ
นัดที่ผ่านมายูฟ่ามองว่าเปลี่ยนจากตำแหน่งตัวเซตมาเอ้ยตัวตบมาเป็นตัวเซตมองฟอร์มตัวเองว่าไงบ้างครับ
หนูก็คิดว่าเออหนูก็ยังแบบ ยังยังยังต้องพัฒนาอีกเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมันใช้เวลาไม่ไม่ไม่ได้นานมากกับการที่ผ่านมาเป็นตัวเซตค่ะ ก็ต้องฝึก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 ฝนสม่ำเสมอนิดนึงค่ะ ละเอียดขึ้น
มองเป้าหมายต่อจากนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าได้รับโอกาสอีกก็จะทำให้เต็มที่กับแมตช์อื่นๆ ตลอด
อยาก สอนอะไรยูฟ่าบ้างครับ
เยอะมากค่ะ ทั้งเทคนิคทั้งความคิดทั้งอะไรหลายๆอย่างในการคิดว่า เอ่อสั่งจะเซตยังไงให้เพื่อนตีให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใบเตยยังไงบ้างกับครั้งแรกกับการคว้าแชมป์เลย
ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็มีพี่ๆเขาช่วยประคองแล้วก็รู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นน้อยกว่าที่คิดเยอะ แต่ว่าก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ
สามนัดที่ผ่านมา ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าก็ทำได้ดีค่ะ ในในมาตรฐาน แต่ว่าหนูก็จะพยายามพัฒนาบอลรับบอลเสิร์ฟบอลบล็อกแล้วก็บอลตบของหนูต่อไปค่ะ จะพยายามต่อไปนะคะ
มองศึกชิงแชมป์เอเชียเป็นยังไงบ้างครับในรายการที่จะมาถึง
ก็คิดว่าทีมไทยน่าจะมีการเตรียมตัวมากขึ้น แล้วก็จะพยายามแก้ไขเอาส่วนของ ซี วี ลีกที่เราผิดพลาดไปเนี่ยไปแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ